สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ ค่ะ ลินคิดดีแล้ว ลินตัดสินใจด้วยตัวของลินเองและคิดว่าจะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงความคิดและความรู้สึกของลินได้อย่างเด็ดขาด ลิน แต่พี่มีอะไรอยากจะบอกลินเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชาย ที่ลินตั้งใจอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขานะ พี่วีอยากจะบอกอะไรลินอย่างนั้นล่ะคะ เธอถาม หัสวีจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของมัสลิน ที่บัดนี้ฉายประกายกล้าแข็งราวกับว่า เธอแน่วแน่ในความคิดและการตัดสินใจของตัวเองอย่างดีแล้ว เขานิ่งเงียบไปชั่วอึดใจก่อนที่จะเอ่ยขึ้นลินคงไม่รู้ว่าภูมิหลังของแดนสันสินะ ถึงแม้ว่าลินจะเคยเป็นเพื่อนกับเขามาก่อน แต่พี่คิดว่าบางทีเพื่อนสนิทกันก็อาจจะไม่ได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องของเพื่อน ที่เรามองเขาอย่างที่เราเห็น พี่วีตั้งใจจะบอกอะไรกับลินล่ะคะ พี่อยากจะบอกความจริงกับลินนะว่า สิ่งที่ลินเห็นน่ะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด แดนสันก็ไม่ได้มีจิตใจชอบผู้หญิงนะ เขาเป็นประเภทชอบไม้ป่าเดียวกัน พี่ได้ไปเห็นมาแล้วกับตาตัวเองว่าเขาเข้าไปเที่ยวในบาร์เกย์แล้วก็อยู่กับผู้ชาย แดนสันไม่ได้มีจิตใจรักผู้หญิง หรือไม่บางทีถ้าหากว่าเขาจะรักลิน แล้วลินเองจะรับได้เหรอ ที่แดนสันมีลินแล้วก็มีผู้ชายคนอื่นด้วยน่ะ น้ำเสียงของหัสวีจริงจัง แต่แล้วเขากลับผงะนิ่ง เมื่อเห็นรอยยิ้มเหยียดขึ้นบนมุมปากของมัสลิน ราวกับว่าเธอไม่ได้ยี่ระต่อคำบอกเล่าที่ได้รับรู้นั้นแม้แต่น้อย พี่วีคะ ลินบอกจริงๆนะคะ บอกตามตรงเลยว่าลินไม่ได้สนใจ ว่าเดย์เขาจะมีเบื้องหลังเป็นยังไง และลินก็ขอบอกตรงนี้เลยว่า ลินรับได้ ถ้าหากว่าเดย์จะมีลินแล้วก็มีผู้ชายคนอื่นไปพร้อมกัน สมัยนี้มันก็ไม่น่าแปลกแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะชอบคนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตครอบครัวอย่างปกติ เหมือนคนที่เป็นผัวเมียทั่วไป พี่วีไม่เห็นเหรอคะ กระเทยคบกับทอม เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ด้วยกันได้ ผู้ชายอยู่กับผู้หญิง ผู้ชายอยู่กับผู้ชาย และผู้หญิงอยู่กับผู้หญิงเขาก็ยังมีความสุขถมเถไป แต่เรื่องนี้ลินก็พร้อมใจที่จะเปิดกว้างรับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าเดย์เขาจะเป็นยังไง ลิน หัสวีส่งเสียงแผ่วออกมาจากลำคอ เขาไม่เพียงตระหนกต่อคำพูดที่แสดงความคิดของมัสลิน สิ่งที่ทำให้เขาตกใจก็คือ การตัดสินใจของเธอแน่วแน่ จนเขาสำนึกได้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคงจะสายเกินแก้ไข ไม่ว่าจะทำยังไง มัสลินก็จะไม่มีวันหวนกลับคืนมาหาเขาเหมือนดังแต่ก่อน ในเวลานี้หัวใจของเขาราวกับถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ ทุกสิ่งทุกอย่างแหลกสลายลงในพริบตา นี่ถ้าเป็นผู้หญิง เขาก็คงจะร้องไห้ออกมา หากกระนั้นแม้เข้มแข็งสักแค่ไหน ในตาคมเข้มก็มีน้ำรื้นบอกให้รู้ถึงความผิดหวังและความเจ็บช้ำ ปวดร้าวอย่างสาหัสของลูกผู้ชายคนหนึ่ง ที่จำต้องยอมจำนนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง มือของเขาที่โอบอุ้มลูกน้อยสั่นเทา หากแต่หัสวีกลับพยายามกดเก็บความเจ็บปวดลงไปในส่วนที่ลึกที่สุด ลินตัดสินใจแน่แล้วอย่างนั้นเหรอ ใช่ค่ะ ลินคิดว่าเรื่องระหว่างเราน่ะ ลินได้ตัดสินใจไปตั้งนานแล้ว แต่ที่พี่วียังได้มาอยู่ใกล้ชิดกับลูก และลินมันก็เป็นเพราะว่า พี่วีอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวของพี่วีเอง ลินไม่ได้ร้องขอ ไม่ได้อยากจะให้พี่วีมาทำแบบนี้ ไม่ได้ต้องการความสำนึกผิดหรือคำขอโทษแม้แต่นิดเดียว สำหรับลินไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม มันก็ไม่ได้ทำให้ลินรู้สึกรู้สา หรือรู้สึกเจ็บปวดจากอะไรอีกแล้ว เพราะครั้งหนึ่ง ลินเคยบาดเจ็บสาหัส ความเจ็บปวดมันกัดกร่อนหัวใจของลินจนหมด ที่ลินยังมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะกำลังใจจากลูก ลินต้องรักษาลมหายใจของตัวเองต่อไป เพื่อให้มีชีวิตอยู่ได้ เพื่อลูกไม่ใช่เพื่อใครทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ว่าแดนสันจะเป็นยังไง หรือถ้าหากเขาอยากจะมีผู้ชายหรือผู้หญิงคนอื่นอีกสักกี่คน ลินก็ไม่ได้รู้สึกเสียใจ ลินน่ะแค่ต้องการคนที่เขามองเห็นคุณค่า และสามารถที่จะปกป้องลินกับลูกได้ ส่วนเรื่องของเราให้มันจบสิ้นกันไป ไม่ว่าจะเป็นยังไง ลินก็คงกลับไปอยู่ในจุดเดิม ไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ มัสลินกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคงและเด็ดขาด ในเวลานั้นหัสวีตัดสินใจ ค่อยๆวางลูกกระต่ายลงบนโซฟา เขาค่อยๆหยิบขวดนมขวดเล็กและป้อนให้แม่หนูน้อย ลูกกระต่ายของเขานอนกินนมนิ่ง จากนั้นเขาจึงหันกลับมายังมัสลิน นายแพทย์หนุ่มค่อยๆทรุดตัวลงนั่งคุกเข่าตรงหน้าผู้หญิง ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยสร้างบาดแผลใหญ่ ทำให้เธอเจ็บเจียนตาย หากทว่าบัดนี้เขากลับต้องยอมศิโรราบต่อความหนักแน่นดังหินผาของหัวใจดวงนั้น เขาคุกเข่าลงตรงหน้ามัสลิน และกอดที่เอวของเธอเอาไว้แนบใบหน้า ลงกับหน้าท้องของเธอ น้ำตาหยดไหลออกมาอย่างไม่อาจเก็บกลั้น ลิน พี่รู้ว่าพี่เคยทำให้ลินเสียใจมากแค่ไหน พี่รู้ว่าลินคงไม่มีวันให้อภัยพี่อีกแล้ว แต่สิ่งสุดท้ายที่พี่อยากจะบอกก็คือ พี่รักลินกับลูกมาก และสิ่งสุดท้ายที่พี่จะเลือกก็คือลินกับลูก และนี่คือดวงใจ คือครอบครัวของพี่ เขาหยุดคำพูดและกอดเธอเอาไว้แน่น หากทว่ามัสลินกลับยืนนิ่ง มือทั้งสองกำหมัดเข้าหากัน เธอพยายามต่อสู้กับเสียงเรียกร้องข้างใน นี่ไม่ใช่หรือคือสิ่งที่เธอต้องการ นี่ไม่ใช่หรือคือสิ่งที่เธอปรารถนามานานนับเดือนนับปี นับตั้งแต่วันนี้ที่เขาละทิ้งเธออย่างไร้เยื่อใย ในวันนี้หัสวียอมลดศักดิ์ศรีของตัวเอง เพื่อที่จะร้องขอเธอไม่ให้จากไป หัวใจของเขาราวกับว่ามันได้ทุ่มทิ้งเอาไว้แทบเท้าเธอ มัสลินยังคงนิ่งเงียบ เธอไม่พูดอะไร แต่หัวใจดวงนั้นกำลังร่ำไห้ บอกตัวเองว่าเธอจะไม่มีวันยอมให้อภัยให้ความโกรธเกลียดและชิงชัง เป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจ ไปจนกว่าเธอจะสิ้นลมหายใจไปเธอก็จะไม่ลืม ลิน พี่ขอโทษ พี่ขอโทษลิน หัสวีกล่าวก่อนที่เขาจะค่อยๆยืดตัวลุกขึ้นยืน ต่อหน้ามัสลิน เขาหันไปมองลูกกระต่ายที่นอนกินนมอยู่บนโซฟา ใบหน้าเล็กๆนั้นหันมายังเขา ดวงตากลมใสแป๋ว มองเขาราวกับอยากจะบอกว่าให้กลับไปอุ้มอีกครั้ง หัสวีรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังจะขาดออกจากกัน ไม่เคยทุกข์ทรมานมากอย่างนี้มาก่อน ตอนแรกเขาคิดว่าจะพูดเรื่องระหว่างเขาที่เกิดความบาดหมางใจกันอย่างรุนแรงกับมารดา อยากจะบอกให้มัสลินได้รับรู้ว่าเขาได้เลือกแล้ว นั่นก็คือเธอกับลูก หากแต่เมื่อได้รับฟังสิ่งที่เธอกล่าวออกมาเมื่อครู่ ทำให้เขาตัดใจไม่ยอมพูดถึงเรื่องนั้น เพราะถึงเขาพูดไป มันก็คงจะเปล่าประโยชน์ มันเป็นเรื่องระหว่างเขากับครอบครัว และมันเกิดจากการตัดสินใจของตัวเขาเอง เขายอมเก็บความปวดร้าวนั้นไว้และขยับถอยหลัง เพื่อที่จะเอ่ยด้วยเสียงสั่นและแหบพร่าว่า พี่รู้ว่าพี่มันเลวขนาดไหนที่ทำให้ลินต้องเสียใจอย่างนั้น ถ้าเป็นใครก็ต้องทำอย่างที่ลินทำก็คือจะไม่ยอมให้อภัยคนที่ทำให้ลินต้องเสียใจง่ายๆ พี่ผิดเองที่ไม่ยอมรับเมียกับลูกตั้งแต่แรก แต่ก็อยากบอกลิน ว่าการที่พี่ได้เจอลินกับลูกอีกครั้ง สำหรับพี่แล้วมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญ เพราะถ้าหากไม่มีวันนั้น พี่ก็คงยังไม่รู้ซึ้งถึงคำว่าความรักและชีวิต ไม่เป็นไรหรอกนะ พี่ไม่โกรธ และพี่คิดว่าสิ่งที่ลินได้ตัดสินใจทำลงไปนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าลินจะคิด จะรู้สึกยังไงกับพี่ในตอนนี้ พี่ก็ยินดีที่จะยอมรับทุกอย่างเหมือนอย่างที่ลินยอมรับการกระทำของพี่เมื่อก่อนนี้ พี่คิดว่าพี่ได้ชดใช้สิ่งที่เคยทำไปกับลินแล้ว มันอาจจะไม่สาสมกับความผิดที่พี่ได้ทำลงไป แต่พี่ก็อยากจะพูดกับลินเป็นครั้งสุดท้าย ว่าพี่เสียใจ พี่เสียใจมากๆ มากที่สุดในชีวิตที่ปฏิเสธเมียกับลูกตั้งแต่ต้น พี่ พี่ขอโทษ พูดจบเขาก็หันไปมองหน้าลูกสาวตัวน้อยอีกครั้ง หัสวีจำต้องยอมรับทุกอย่างที่เกิดขึ้นด้วยจิตใจของเขาที่มันอ่อนแออย่างไม่น่าเชื่อ อดีตแก้ไขอะไรไม่ได้ และสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าอยู่ในตอนนี้ก็คือ ผลพวงที่มาจากการกระทำของตัวเขาเองในอดีต ซึ่งเขาก็ต้องยอมรับทุกอย่างที่เป็นไป ยอมรับในสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตา โดยที่เขาเองก็นึกไม่ถึงเลยว่า สิ่งที่เขาไม่เคยเชื่อมั่นมาตลอด ณ บัดนี้กลับกลายเป็นสิ่งที่เขาจำต้องยอมรับ และคิดว่าเส้นทางที่กำลังจะเดินไปข้างหน้า และที่ผ่านมาอาจถูกขีดคั่นเอาไว้แล้วจากอะไรบางอย่างที่ได้ลิขิตเอาไว้ หัสวีค่อยๆหันหลังเดินออกไป ท่าที่ยอมรับและการจากไปอย่างผู้แพ้ ทำให้มัสลินรู้สึกใจหาย เธอยืนนิ่งและจมอยู่กับความคิดของตัวเอง เธอควรพอใจทุกสิ่งทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว ก่อนที่น้ำตาจะหยดลงบนแก้ม เธอเข้าไปหาลูกสาวตัวน้อย ค่อยๆโอบอุ้มเด็กหญิงขึ้นไว้ในอ้อมอก น้ำตาของเธอพรั่งพรูออกมา ขณะรำพึงกับตัวเองเบาๆว่า มันจบแล้วนะลูก ลูกกระต่ายของแม่ ทุกสิ่งทุกอย่างได้จบสิ้นลงแล้วจริงๆ พ่อของหนูไปแล้ว และเขาก็คงไม่กลับมาหาพวกเราอีกแล้วลูก หนูต้องอยู่กับแม่นะ เป็นกำลังใจให้แม่ แม่จะอดทนและมีชีวิตอยู่เพื่อหนู เพื่อลูกของแม่คนเดียวเท่านั้น เธอกอดลูกเอาไว้แนบอก ขณะที่เด็กหญิงตัวน้อยลืมตาแป๋ว มองมารดาด้วยความไร้เดียงสา และยังคงกินนมต่อไปด้วยความสุข ในอ้อมกอดของมัสลิน ที่ตอนนี้ น้ำตาบนแก้มนวล หยดไหลไม่ยอมหยุด บุหลันเปิดประตูห้องเข้ามาและมีสีหน้าตื่นตระหนก ขณะนั้นหัสวีนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา และก็ดูเหมือนว่าเขากำลังเก็บข้าวของใส่ในกระเป๋า จนบนโต๊ะตอนนี้ว่างเปล่าไม่มีของอะไรตั้งไว้ บุหลันรีบเข้าไปหา คุณหมอคะ เป็นความจริงเหรอคะ ที่ว่าคุณหมอจะลาออกจากโรงพยาบาลนะคะ บุหลันถามปากคอสั่น หัสวีเงยหน้ามองเธอและตอบกลับไปว่า ใช่ครับบุหลัน ผมยื่นใบลาออกให้กับผอ.ผมจะขอลาออกทันที ที่ผอ.เซ็นอนุมัติ ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณหมอถึงจะลาออก คุณหมอลาออกจากที่นี่ แล้วจะไปเปิดคลินิกส่วนตัวอย่างนั้นเหรอคะ เปล่าหรอกครับ ผมลาออกจากโรงพยาบาล และก็ไม่ได้ไปเปิดคลินิกส่วนตัวที่ไหนด้วย อ้าว แล้วคุณหมอจะไปทำอะไรล่ะคะหรือว่าคุณหมอจะไปอยู่ต่างประเทศอย่างนั้นใช่ไหมคะ หัสวีระบายลมหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นยืน นายแพทย์หนุ่มจ้องหน้าพยาบาลสาว ที่มองเขาด้วยแววตาแสดงความไม่เข้าใจ และจดจ่อกับคำตอบ ที่เขาเอ่ยกลับมาว่า ที่ผมลาออกก็ไม่ได้จะไปเปิดคลินิก หรือว่าจะไปอยู่ต่างประเทศ หรือไปอยู่ที่ไหนหรอกครับ แต่ผมจะลาออกเพื่อจะไปบวชครับ ฮะ ว่ายังไงนะคะ คุณหมอจะบวช ทำไมล่ะคะ ทำไมคุณหมอถึงได้คิดจะบวชตอนนี้ล่ะ ผมไม่ได้คิดจะบวชแค่ตอนนี้หรอกนะครับ คิดว่าจะใช้ชีวิตอยู่ใต้ร่มกาสาวพักตลอดชีวิตเลย บุหลันทำหน้าตกใจเหมือนเจอเรื่องร้ายแรง อะไรนะคะ นี่บวชไม่สึกเลยเหรอคะคุณหมอ แล้วเรื่องนี้คุณแม่ของคุณหมอน่ะทราบหรือยังคะ ยังหรอกครับ ผมยังไม่ได้บอกอะไรท่าน เพราะท่านเองก็คงยังไม่อยากพูดกับผมตอนนี้ แม้แต่จะเจอหน้าก็ยังไม่อยากจะเจอด้วยซ้ำ คุณหมอ ทำไมคุณหมอถึงได้ตัดสินใจอะไรปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ล่ะคะ หรือว่าคุณหมอผิดหวังที่คุณแม่ท่านโกรธแล้วก็ตัดคุณหมอออกจากกองมรดกน่ะ ผมไม่ได้โกรธเรื่องนั้นหรอกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันมาจากการตัดสินใจของผมเอง ผมยินดีที่จะให้ท่านมองว่าผมเป็นลูกอกตัญญู ยินดีที่จะให้ท่านโกรธและเกลียดผม นี่เป็นเพราะแม่ม่ายคนนั้นใช่ไหมคะ เพราะผู้หญิงคนนั้นที่หลอกให้คุณหมอหลงจนหัวปักหัวปั๊ม และพอเจ้าหล่อนรู้ว่าคุณหมอถูกตัดออกจากกองมรดก ก็คงคิดว่าคุณหมอไม่เหลืออะไรแล้ว มันเป็นความจริงใช่ไหมคะ ที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะสลัดคุณหมอออกจากชีวิต เพราะเห็นว่าตอนนี้คุณหมอไม่ได้มีสมบัติอย่างที่เจ้าหล่อนน่ะคาดคิดเอาไว้ เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับมัสลินเช่นเดียวกัน บอกแล้วยังไงครับบุหลันว่ามันเกิดจากการตัดสินใจและความคิดของผมคนเดียวเท่านั้น ไม่จริงหรอกค่ะ บุหลันไม่เชื่ออย่างเด็ดขาด จู่ๆคุณหมอก็คิดจะตัดตัวเองออกจากสังคมแล้วก็จะไปบวชเป็นพระ คนที่คิดแบบนี้ก็มีแต่พวกที่สิ้นหวังไม่มีทางไป แต่คุณหมอเป็นคนที่มีหน้าที่การงานมีฐานะดีและมีเกียรติอยู่ในสังคม ชีวิตของคุณหมอดีทุกอย่างแล้ว แล้วทำไมคุณหมอถึงได้ตัดสินใจที่จะหันหลังให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณหมอทำแบบนี้มันจะทำให้คุณแม่ของคุณหมอเนี่ยเสียใจมากเลยนะคะ ถ้าผมไม่ตัดสินใจทำแบบนี้คุณแม่อาจจะเสียใจมากยิ่งกว่า เพราะท่านตั้งความหวังเอาไว้กับชีวิตของผมมากมาย ผมรู้ว่าท่านคิดยังไง ท่านอยากจะให้ผมรักษาเกียรติและหน้าตาของครอบครัวเอาไว้ ซึ่งผมรู้ดีว่าผมไม่สามารถจะทำได้ ท่านคิดว่าการงานและอาชีพของผม จะทำให้คนในวงสังคมยอมรับท่าน แต่ถ้าหากว่าผมไม่มีสิ่งนี้ ถ้าผมถอดหัวโขนออกจากชีวิตของผมไปแล้ว ท่านก็คงไม่ต้องแบกภาระของคำว่า แม่ของนายแพทย์หัสวี เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว เพื่อนๆและคนในสังคมที่ท่านใช้ชีวิตอยู่ ก็อาจจะไปพูดทำให้คุณแม่ต้องอับอาย ว่าผมเป็นลูกที่ไม่รักดี ไม่เลือกข้างท่าน ถึงขนาดยอมให้ท่านตัดผมออกจากกองมรดกแบบนี้ นั่นเป็นเพราะคุณหมอไม่ทันผู้หญิงอย่างมัสลิน ที่มาหลอกให้คุณหมอนั้นหลงหัวปักหัวปั๊มต่างหากแล้วค่ะ นี่หล่อนน่ะคงจะไม่ต้องการคุณหมอแล้วใช่ไหม พอรู้ว่าคุณหมอไม่มีทรัพย์สิน ไม่ได้เป็นทายาทรับช่วงต่อกิจการจากคุณแม่ มัสลินก็คงคิดว่าคุณหมอ ก็เป็นแค่หมอในโรงพยาบาลน่ะ มีแค่เงินเดือนไม่ได้มีฐานะอะไร สิ่งที่บุหลันคิดมันไม่ผิดไปเลยจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นเห็นแก่เงินและก็ทรัพย์สมบัติ มากกว่าที่จะรักในตัวของคุณหมอนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมัสลินเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ถึงขนาดนี้แล้วคุณหมอก็ยังออกตัวปกป้องผู้หญิงคนนั้น บุหลันชักสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมคุณหมอถึงได้รีบตัดสินใจทำแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ยากเกินกว่าที่จะเข้าใจ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินที่จะคาดเดานะคะ มันเป็นอย่างที่บุหลันคิดใช่ไหมคะ ว่าคุณหมอผิดหวังจากผู้หญิงคนนั้น ก็เลยอยากจะลาออกจากงานแล้วก็ไปบวช คุณหมอไม่น่าคิดอะไรแบบนี้เลยนะคะ ขอให้ผมได้เลือกทำในสิ่งที่ผมคิดว่ามันถูกต้องที่สุดแล้วเถอะครับ คุณบุหลัน อย่างน้อยที่สุดผมก็จะได้ไม่รู้สึกว่าตัวเองผิดอีกต่อไป เมื่อก่อนผมไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไม คนบางคนถึงได้ตัดสินใจอะไรโดยฉับพลันทันที แต่ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจชีวิตมากขึ้น และคิดว่าการที่ใครสักคนต้องการจะทำอะไรนั่นแสดงว่า เขามีเหตุผลในใจที่อยากจะทำในสิ่งที่เขาต้องการแล้ว และเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมเองก็มีเหตุผลในสิ่งที่ผมต้องการจะทำมัน และมันไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย ไม่ได้เกิดขึ้นจากความบังเอิญนะครับ แต่ว่าคุณหมอคะ ขอให้ผมได้เลือกในสิ่งที่ผมตัดสินใจทำเถอะครับ ไม่ว่าคุณหรือคนอื่นจะคิดยังไง จะรู้สึกกับการกระทำของผมแบบไหน แต่ผมรู้ตัวดีว่าผมตั้งใจทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับความมีมิตรไมตรีที่คุณมอบให้ผมมาตลอด ผมยอมรับนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ผมเกือบจะเคยรู้สึกพิเศษกับคุณ แต่ก็มีบางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้ผม รู้ว่าผมไม่สามารถที่จะมอบความรู้สึกเช่นนั้น ให้กับคุณได้อีกต่อไป นั่นเป็นเพราะคุณหมอนะรักผู้หญิงคนนั้น รักแม่ม่ายที่ชื่อมัสลิน ถึงขนาดยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างได้ แล้วในที่สุด สิ่งที่มัสลินตอบแทนให้คุณหมอได้ ก็มีแต่ความผิดหวังจากเธอเท่านั้น ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าคุณหมอจะรัก จะหลงผู้หญิงคนนั้นได้ถึงขนาดนี้ ครับ ผมรักมัสลิน และผมก็ขอบอกกับคุณบุหลันตรงนี้เลยว่าผมรักเธอมานานแล้ว แต่เรื่องบางอย่างผมเองคิดว่ามันอาจไม่มีความจำเป็นที่จะต้องอธิบายให้ใครฟังในเวลานี้ อดีตเกิดขึ้นแล้วและผ่านไปแล้ว สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันล้วนเกิดจากอดีตที่ผมได้ทำลงไป สิ่งใดที่ผมเคยล่วงเกินและทำให้คุณไม่สบายใจ ขออโหสิกรรมให้กันตรงนี้นะครับ พูดจบนายแพทย์หนุ่มก็หยิบกระเป๋าและเดินออกไปจากห้อง บุหลันจ้องมองบนโต๊ะที่ว่างเปล่าของหัสวี ก่อนมีสีหน้าเหมือนฉุกนึกอะไรขึ้นได้ เธอรีบเดินตามเขาออกไป แต่เมื่อออกไปจากห้องนั้นกลับไม่เห็นเงาของนายแพทย์หนุ่มเสียแล้ว บ้าจริง ลืมถามไปเลยว่าคุณหมอจะไปบวชที่วัดไหน มัสลิน เป็นเพราะเธอคนเดียว เธอทำให้เรื่องมันวุ่นวายมากถึงขนาดนี้ เธอต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไป บุหลันเค้นเสียงพูดออกจากลำคอด้วยความคับแค้นใจ เธอต้องทำอะไรสักอย่างให้แม่ม่ายคนนั้นได้รู้สำนึกซะบ้าง ว่าทำให้ชีวิตคนอื่นต้องวุ่นวายและสับสนมากแค่ไหน ลิน ที่จริงวันนี้แกไม่ต้องลางานพาลูกกระต่ายมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลด้วยตัวเอง ให้ฉันกับป้ามนพายายหนูมาหาคุณหมอก็ได้นี่นะ แดนสันเอ่ยขึ้น ขณะช่วยหิ้วกระเป๋าใส่ขวดนม ตามมัสลินเข้าไปในโรงพยาบาล หลังจากพาเพื่อนสนิทมาตามนัดของแพทย์ เพื่อที่จะรับวัคซีนให้ลูกกระต่าย มัสลินโอบอุ้มลูกน้อยไว้หันไปยิ้มและพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกเด ฉันก็ไม่ได้ลางานบ่อยนัก และที่สำคัญเจ้านายเขาก็ใจดี เข้าใจว่าฉันต้องพาลูกมาฉีดวัคซีน เขาก็ให้ฉันลางาน แถมยังบอกด้วยนะ ว่าถ้ามีปัญหาอะไร ก็บอกเขา ถ้ามีอะไรที่จะให้ช่วยเหลือได้ เขาก็ยินดีที่จะช่วยฉันด้วยล่ะ เป็นแม่นี่ก็หลายเรื่องเหมือนกันนะ พอคลอดลูกแล้วไหนจะต้องเลี้ยงลูก แล้วต้องพามาหาหมอมาฉีดวัคซีนตามนัดอีก โอ้ย นี่ถ้าฉันเป็นผู้หญิงมีลูกก็คงจะวุ่นวายน่าดูเลย ถ้าแกอยากมีลูกโดยที่ไม่ต้องคลอดเองก็รับเด็กมาเลี้ยงดูสิเด จะได้เป็นคุณแม่ยังไงล่ะ เคยบ่นกับฉันนี่ไม่ใช่เหรอ ว่าอยากจะเป็นผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คำว่าผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องมีลูกนะยะนางลิน นั่นน่ะมันหมายถึงการที่ฉันจะได้เป็นผู้หญิงเต็มร้อยต่างหากเลยยะ